สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube ครับ พบกับผมอีกเช่นเคยครับบ่าวไกรศร Channel ครับ อยู่กับทีมงานตะยุยต้อจิมบุมบิมเจริญทรัพย์เหมือนเดิมครับ รถคันเล็กมาช่วยครับ ทีมงานเราครับ รถคันใหญ่ รถคันใหญ่สั่ง ช่างศูนย์มาดูระบบให้ครับ เพราะว่าระบบมันช้าครับ ครับคันที่ผมขับอยู่ตรงโน้นครับ ครับดูเจ้า เอส วาย หนึ่งสามห้า ครับมาช่วย โรงงานใหญ่ครับ หนึ่งพัน เที่ยวครับ เดี๋ยวตอนบ่ายนี้ผมจะขับรถดัม ผมจะขับรถดัมรอครับ ผมจะขับรถดัม ถ้าช่างศูนย์เขาทำเสร็จก็ เราก็จะไปลุยคันนั้นต่อครับ ตักช่วยกันสองคันเลยครับ เอารถช่างศูนย์ ช่างศูนย์ครับ เสียงนิ่มมากครับ ไม่เหมือนคันที่ผมขับครับ ไม่รู้เสียงอะไรก็ลงกงเกงก็ลงกงเกงอยู่ครับ รถห้าคันครับ ลุม ก็วิ่งก็ไม่ไกลครับ ดูบรรยากาศรอบๆครับ เมื่อวานลอกไปแล้วครับ คุยกันครับ
เจ็ดศูนย์นะ ซื้อนะ จ้านะเก้า เลขเจ็ดศูนย์ก็ขึ้นมากันเนาะประกาศนะอยู่ อย่าดู
แล้วมันจะเสียใจ
ผมมีจังว่าเสียใจกันแล้วกันตอนแรก
วันนี้ วันนี้วันที่สิบ วันที่หนึ่งเมษาครับวันนี้ ถอยถอยไหมถอยไหม ถอยไหม จิวคือสิตัด
มาเลยแม่
คือสิคุดตันทางเจ้าของเหรอ
มันสิตัดไปพุ่นมา
เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่เทครับ แปลงใหญ่ครับ
ก็ดีกันเอาลงมาลงมา
แต่หน้าไม่เป็นแม่มัน
เท่าแก่ครับ
โอเคครับ แก่มากเลยครับ
ต่อไปก็จะแก่เท่าครับ
เมื่อนี่บ่มีอัน รถใหญ่มาช่วยเราบ่ได้ ฮอดห้าสิบดอกโจ ได้เท่าไหร่นะสามเก้า
สี่สิบสาม
ลืมบอกค่ะบางหามลงเอาหน้านะจ้ามาทีแรกนะ
รวม บัตรถูก บ่รวมไหม
รวม
ลืมบอกค่ะบางหามลงเอาหน้าอีกนะสุดท้ายมันจะหันเมดหาของมัน
กับ ทางออกค่าเที่ยว สี่สิบสามกับเหลือเขาเด้
สามแปดสิบสองเที่ยวได้อยู่ดอก
อืม
รถห้าคันกับหมู่
ตอนนี้บ่าย จ๊ะ เจออยลี่เรียกไปรับตังค์ครับ ไปรับตังค์ก่อน
เดี๋ยวนี่ขี้ติดซก แม่ไม่เบิ่งน้ำเพิ่นหน่อยเด้อ
เงินอยู่ไหนคะ
เบิ่งโทรหาเอาพ่อบอกเท่าเรา จะหาจะหา ยังบ่ได้รวมอันนั้นยังบ่ได้รวมนาเลียง โนนหังยังบ่ได้รวมนาเลียงเข้าใจบ่ นาเลียงขาย
อืม
นาเหนือเก้าพอดี
เออ มันละสิไปเบิ่งในสมุดดอก
เออ
เออ เอาเงินอยู่ ได้แล้วเอาเงินเอาเงิน
ยังพันได้แล้วเอาบริเวณเนาะ
เดี๋ยวจะพาไปดูที่เทครับ เดี๋ยวให้เดอะจิวตักเต็มก่อนครับ อันนี้ เงินอยู่นาเลียง
ก็
แม่ละมา ไปแล้วถือกล้องให้หน่อยเด้อ เดี๋ยวสิขับรถเพราะว่าขาจับกล้องอยู่เลยแมคโคร ไปครับไปดู ไปดูที่เทครับ
เมื่อยเลยเว้ย
เดี๋ยวจะพาไปดูที่เทครับ
แต่ละคุย
เจออยลี่เราครับนั่น
เอา เอก สบายแล้วหมูครับรถหลัง ครับคือเก่าเหรอ อยู่ใส่ดีหลายเลยนะ ถ้าจะสู้วัดเลิศคือมือ
ไปครับเดี๋ยวจะพา ไปดูที่เทเราไว้ การจะพามาเทอย่างนั้น เทแล้วปะ
อืม
ได้ยัง
อืม
ครับใกล้จะถึงที่เทแล้วครับรถไถกำลังตัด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 ยอดให้ครับ นี่ครับแปลงใหญ่เราครับแปลงหนึ่งพันเที่ยวครับ
เป็นไง
แปลงใหญ่ครับ เพิ่งได้ จะครบสามร้อยเที่ยวแล้วครับถอยหลังเข้าไปเลยบ่นะ บะ
ไปค่ะ
เทบางต้นไม้นะเทอัดต้นไม้แล้ว
บะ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 มันติดตันทาง
อ่ะไปที่ตันไปตั้ง
เออ
ให้เทอยู่นี่เนาะแล้วที่ให้ขึ้นเฮงได้เดี๋ยวนี้นะ
รู้อยู่
ไม่
นี่ครับที่
บ่ได้เทบ่ได้พอแล้วได้เนี่ยนะ
ฮะ
ค่ะเดี๋ยว
เข้าใจอยู่บ่ว้าวนะ
เออเทที่นี่เลย
บ่ให้เทตัดต้นไม้ยังวะ
โอเค
ตันต้นไม้เข้าไปเลย
มันจะตันนี่เทบางนี่เลย
อ่ะ
เฮ้เฮ้นี่
เขาโพแล้วโอ้ยว้าวบ่เข้าใจบ่เดี๋ยวนี้
เด้อมันก็ตันทางเข้าแล้วบาดนี้
มันสิออกแนวใดบัดนี้
ไม่
อัดต้นไม้ก็อัดอยู่ดอกมันหัก
มันสิออกแนวใด
เจ้าหูว่ามันเข้าสิไปบ่ได้อึบ
มันเฮากะสิอันนั้นแล้วนี่
ครับคลิปนี้ก็จบกันแต่เพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ